นักเตะอายุน้อยคนแรกที่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ประจำรายการใหญ่ของแดนใต้อย่างรายการเต็กกิมคัพในครั้งที่ แปด ด้วยลีลาการเล่นที่คล่องแคล่วไปกับบอลได้ดี เด็กหนุ่มจากภาคอีสานที่ปากกัดตีนถีบจนกลายมาเป็นที่รู้จักในฟุตบอลเดินสายปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งในนักเตะเดินสายไทยคนแรกที่กำลังจะเดินทางไปเป็นตัวแทนประเทศไทยถึงสองประเทศในปีนี้ และนี่คือเรื่องราวของนินจา เทพพนม ชินดา นับว่าปีนี้มันเป็นปีทองของเหล่าดาวรุ่งหน้าใหม่ๆที่ได้แจ้งเกิดในฟุตบอลเดินสายนะครับ และเขาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะจากภาคอีสานที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนขยับขึ้นมาเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในปีนี้ จากนักเตะเดินสายธรรมดา สู่ตัวแทนประเทศไทยที่กำลังจะไปแข่งขันในรายการฟุตบอล หก คนชิงแชมป์โลกณประเทศ ยู เอ อี วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเด็กหนุ่มคนนี้กันนะครับโดยเขาลืมตามองโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นชาวคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เขามีพี่น้องทั้งหมด สาม คนนะครับ ซึ่งมีพี่สาว สอง คน และเขาเองก็เป็นคนสุดท้อง และเมื่อเขาอายุได้ เจ็ด ขวบนะครับ เขาก็เริ่มที่จะเรียนรู้ในศาสตร์แห่งฟุตบอล เรียกว่าเรียนรู้แบบเด็กๆนะครับ ที่ไปเตะเล่นตามรุ่นพี่แถวบ้านในขณะนั้น เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ เรียนรู้จากรุ่นพี่ได้อย่างรวดเร็ว จนในช่วงอายุ สิบเอ็ด ปี เจ้าตัวต้องย้ายถิ่นฐานไปสู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อศึกษาต่อในช่วงมัธยมต้นและเจ้าตัวก็เลือกศึกษาต่อที่โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม แต่เจ้าตัวนะครับเป็นเพียงนักเรียนธรรมดาที่ไม่ได้ผ่านการเป็นอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองแต่อย่างใด ที่ในช่วงวันหยุดเขาก็มักจะรวมตัวกับเพื่อนๆไปแข่งขันฟุตบอลกันอยู่เป็นประจำ จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับเขาถูกชักชวนจากเพื่อนให้ไปซ้อมที่อะคาเดมี่ไพรมารี เอฟ ซี และนั่นก็เป็นวันที่เขาได้เข้าไปพบกับโค้ชคนแรกของเขาอย่างโค้ชพัฒนาชลพันธ์ชายที่นำเอาพรสวรรค์ของเด็กคนนี้มาขัดเกลาให้เป็นเพชรเม็ดงาม ที่ถึงแม้ในตอนนั้นเขาจะเป็นนักเตะที่ตัวเล็กที่สุดในทีมก็ตาม แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่มีความเร็วและจบสกอร์ได้ดี เขาถูกโค้ชจับให้ไปยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอยู่บ่อยครั้งในทุกๆการแข่งขัน และเขาคนนี้ก็มีพัฒนาการในด้านฟุตบอลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนในช่วงอายุ สิบสี่ ปี เขาคนนี้ติดเกมอย่างหนัก ติดชนิดแบบไม่แตะฟุตบอลเลย และเลือกจริงจังกับการเล่นเกม จนสามารถเป็นตัวแทนไปแข่งขันที่จังหวัดโคราช ที่ถึงสุดท้ายแล้วนะครับ การแข่งขันจะไม่เป็นไปตามเป้า แต่เขาคนนี้ก็ได้เลือกทำตามเป้าหมายในการเล่นเกมของตัวเอง และในช่วงเวลาที่เขากำลังจะศึกษาจบมัธยมปลายนะครับ ชายคนนี้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในฟุตบอลลีกแถวบ้าน จากการชวนของพี่เอ็มและพี่ฝน เรียกว่านี่คือสองบุคคลที่ช่วยดึงเด็กหนุ่มพรสวรรค์สูงกลับมาอยู่ในเส้นทางที่เขาถนัดที่สุดก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งของเขา เด็กคนนี้ถูกชักชวนจากทีมหนาวจางให้ไปแข่งขันในรายการฟุตบอลเดินสายเงินแสน และรายการที่มันเป็นเหมือนเวทีแจ้งเกิดให้กับเขาคนนี้อย่างเต็มตัว นั่นก็คือรายการเทิร์นโปรสปอร์ตคัพที่เจ้าตัวเล่นปั่นโค้งๆใส่ทีมเงินล้านอย่างสอคัมมีและซัดเต็มข้อใส่ทีมตะคิวและหลังจากนั้นนะครับเขาคนนี้ก็กลายเป็นนักเตะที่ใครต่อใครก็อยากได้ไปร่วมทีมโดยทีมหลักของเจ้าตัวในปัจจุบันนะครับก็คือยอดทีมจากเมืองพิจิตรอย่างทีมพี่ปืนแอนด์เวลไนท์ที่เขาคนนี้ก็มีส่วนสำคัญที่ได้พาทีมคว้าแชมป์ใหญ่และยังเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าตัวแทนในรายการคาราบาวเซเว่นอะไซคัพปี สองพันยี่สิบสาม ไปสู่รอบ final ในปีนี้อีกด้วยและเขายังคว้าอีกหลากหลายแชมป์เงินแสนนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แต่ถ้าจะพูดถึงแชมเปี้ยนที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าตัวในปีนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่พาทีมน้องภูเขาคว้าแชมป์ในรายการคูลสปอร์เตอร์ฟุตบอลคัพในครั้งที่ห้าและนั่นมันยังช่วยให้ทีมของเขากลายเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันในประเทศเวียดนามปลายปีนี้และด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงนะครับเขายังถูกทัพบางเกริกเรียกติดตัวแทนประเทศไทยเป็นโควต้าสุดท้ายที่จะไปแข่งขันฟุตบอลหกคนชิงแชมป์โลกช่วงปลายเดือนตุลานี้ที่ประเทศ ยู เอ อี นะครับเรียกว่าปีนี้มันคือปีทองของดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ก็ว่าได้การเดินทางทำในสิ่งที่รักที่แม้ระหว่างทางมันจะมีวอกแวกไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วเขาคนนี้ยังคงเชื่อมั่นและตั้งใจบนเส้นทางที่เขาฝากความหวังไว้กับมันจนสามารถเดินมาถึงปลายทางความสำเร็จได้และท้ายปีนี้เราก็มาติดตามกันต่อนะครับว่าฟอร์มการเล่นของเด็กหนุ่มรายนี้จะช่วยให้เหล่าทัพทีมชาติไทยเดินไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ในการเป็นตัวแทนไปแข่งขันที่ต่างประเทศทั้งประเทศ ยู เอ อี และประเทศเวียดนามก็อย่าลืมติดตามกันเด้อและนี่ก็คือเรื่องราวของนักเตะสองแผ่นดินจ่าวังทรายเทพนมชินดา